ข่าวแรกจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบเหตุที่มีผู้ขับรถยนต์แล้วตกไปในแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์ครับล่าสุดนั้นพบศพผู้เสียชีวิตแล้วนะครับซึ่งญาติเองก็เตรียมที่จะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับส่วนที่เจ้าหน้าที่นั้นก็ยังคงเร่งค้นหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอยู่ครับ เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูและหน่วยกู้ภัยต่างๆยังคงเดินหน้าค้นหารถยนต์ยี่ห้อ Ford Everest สีแดงทะเบียน หกเจ็ดศูนย์สอง กทมในแม่น้ำเจ้าพระยาหลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมาพบศพนายธีรพัฒน์ธีรไพบูลย์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนขับซึ่งศพก็ลอยห่างจากจุดเกิดเหตุบริเวณทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองสองตำบลกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ประมาณสิบห้ากิโลเมตรครับ โดยการค้นหาของเจ้าหน้าที่เริ่มจากจุดที่มีคนเห็นรถครั้งสุดท้ายจนถึงจุดที่พบศพครับซึ่งก็จะทำการค้นหาใหม่ทั้งหมดคาดว่าจะพบซากรถในเร็วๆนี้ ส่วนศพของนายธีรพัฒน์ถูกส่งไปตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์แล้วนะครับ จากการสอบถามเพื่อนสาวของผู้ตายที่เดินทางมาด้วยแต่ว่าขับรถคนละคันบอกว่าได้พลัดหลงกันครับแต่ว่านายธีรพัฒน์ได้ขับตามโดยการเปิด จี พี เอส ตลอดเวลาก็มีการพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์ แล้วอยู่ๆครับสัญญาณโทรศัพท์ก็หายครับไม่สามารถติดต่อได้อีกเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากอุบัติเหตุเพราะว่าไม่คุ้นชินเส้นทางประกอบกับจุดเกิดเหตุมืดไม่มีไฟส่องสว่างครับ ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับญาติได้ช่วยกันจัดเตรียมงานศพที่วัดใหม่คูเมืองตำบลทุ่งคลีอำเภอเดิมบางนางบวชครับหลังจากพ่อแม่ทำเรื่องรับศพนายธีรพัฒน์ที่โรงพยาบาลนครสวรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คาดว่าร่างนั้นน่าจะมาถึงที่วัดคืนนี้ครับจากนั้นครอบครัวก็จะจัดพิธีรดน้ำศพช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ โดยวัดดังกล่าวครับอยู่ติดกับบ้านของผู้ตายที่เปิดเป็นร้านเกษตรครับ ขณะที่ย่าของนายธีรพัฒน์บอกว่าตัวเองรู้สึกเสียใจมากครับเนื่องจากว่าหลานชายเป็นลูกชายคนเดียวที่พ่อแม่รักมากและเป็นคนดีครับเพิ่งจะเรียนจบกลับมาอยู่บ้านยังไม่นานปกติก็จะไปไหนมาไหนกับพ่อและแม่เนื่องจากว่าแม่นั้นไม่ค่อยสบายครับต้องพาไปพบแพทย์ที่กรุงเทพทุกเดือน สำหรับนายธีรพัฒน์สูญหายไปพร้อมกับรถเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาขณะเดินทางไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อนคนหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ครับตอนขากลับบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็มาประสบอุบัติเหตุรถพุ่งลงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มาพบศพในวันนี้นะครับ